รายการ Intelligence คืนนี้นะครับพูดคุยถึงเรื่องของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระในเรื่องของการมีสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับเนื่องในโอกาสร้อยปีชาติการนักประชาธิปไตยสองฝั่งโขงนะครับเจ้าสุภานุวงศ์และนายเตียง ศิริขันธ์รวมทั้งการศึกษาการเรียนรู้พัฒนาประชาธิปไตยในสังคมไทยที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับมีสามท่านที่เราพูดคุยในคืนนี้นะครับก็คืออาจารย์คำสิงห์ศรีนอกอาจารย์สุปรีดาพนมยงค์และอาจารย์ปรีชาธรรมวินทรนะครับอาจารย์ปรีชาครับเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันเราก็เห็นเรื่องของการต่อสู้ของคนชั้นล่างนะครับเข้ามายึดใจกลางของเศรษฐกิจของประเทศแล้วสุดท้ายคนกลุ่มนี้ก็ถูกกวาดล้างกลับบ้านไปพร้อมกับบาดแผล ตอนนี้ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยในส่วนของการต่อสู้ของคนในระดับชาวบ้านหรือระดับประชาชนจริงๆเนี่ยความรู้สึกที่มีต่อรัฐในส่วนกลางนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางภาคอีสานเนี่ยเป็นอย่างไรฮะ
คือผมผมอยู่ในพื้นที่นะฮะอยู่ในในในจังหวัดภาคอีสาน
ครับ
แล้วก็ล่าสุดผมผมออก ไปทำงานวิจัยเล็กๆชิ้นหนึ่งนะคือว่าการเมืองในมุมมองของของชาวบ้านในพื้นที่ สกลนครนครพนมมุกดาหาร คือคือชาวบ้านเนี่ยเขามองว่าประชาธิปไตยเขาเนี่ยมันจะต้องแก้ไขปัญหาปากท้องชีวิตความเป็นอยู่ของเขาได้
ครับ
นะฮะทีนี้ในในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับทุกเราคงทราบนะคือพรรคพรรคไทยรักไทยและพรรคตอนหลังก็เป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ย สำหรับเขาเนี่ยเขามองว่าพรรคเนี่ย แก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมปากท้องเขาได้นะครับ ทีนี้ไอ้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อนถึงมุมมองเรื่องประชาธิปไตยของคนเมืองกับคนชายขอบเนี่ยที่มีนัยยะที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับคนเมืองเองก็จะมีมุมมองไปอีกแบบหนึ่งผมคิดว่า ประเด็นความขัดแย้งที่นำมาสู่ความรุนแรงเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่สังคมไทยพึงจะต้องตระหนักและเรียนรู้ในฐานะผมผมมองว่า รากเหง้าของความขัดแย้งลึกๆจริงๆเนื่องมาจากโครงสร้างปัญหาโครงสร้างสังคมการเมืองไทยเนี่ยที่ไม่เป็นธรรมผมว่าตรงนี้คือคือคือรากฐานใหญ่
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงกับการต่อสู้ของ บ้านนาบัวนะครับการต่อสู้ของ คุณเตียงกิจภูมิศักดิ์หรือครองจันดาวงศ์คนเหล่านี้เนี่ยมีประเด็นมุมมองการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่เป็นธรรมทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่า
ครับ
ประเด็นปัญหาความขัดแย้งเนี่ยนะฮะไอ้ปรากฏการณ์ไอ้ของการชุมนุมประท้วงเนี่ยนั่นเป็นปรากฏการณ์ยอดของภูเขาน้ำแข็ง
ครับ
ลึกๆของมันก็คือทั้งสผมเนี่ยผมมองว่าสืบเนื่องมาจากคนอีสานหรือคนเหนือซึ่งเป็นคนชายขอบหรือว่าคนเมืองบางส่วนนะซึ่งเป็นคนระดับล่างหรือชั้นกลางระดับล่างคนเหล่านี้รู้สึกว่าประชาธิปไตยสำหรับ
อืม ครับ
ที่เป็นอยู่ณวันนี้เนี่ย มันไม่เป็นธรรมสำหรับเขากระบวนการใช้อำนาจรัฐหรือไอ้คำว่าสองมาตรฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่เขากังขาอย่างมากครับ
ครับ อาจารย์สุปรีดามองมองอย่างไรครับในเรื่องของการต่อสู้ของชนชั้นล่างในสังคมไทยตอนนี้ คิดว่า จะแตกต่างจากยุคก่อนหน้านั้นหรือไม่อย่างไรแล้วก็การต่อสู้ของชนชั้นล่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่ต่อสู้กับอำนาจในส่วนกลางของรัฐเนี่ยมันจะมันจะมีทางออกมันจะมีจุดจบที่ ที่เรามองอย่างไรครับ
ในขั้นแรกผมดูว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ ก็มีลักษณะที่ ได้ยกระดับขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะทางเป้าหมายทางการเมือง และก็มีสิ่งซึ่ง สามารถ ที่จะ เรียกร้องมวลชนให้เข้ามา แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ทุกอย่าง มันก็ยังไม่ใช่จะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันก็ยังมีสิ่งซึ่ง ผิดพลาดหรือว่าการเข้ามาในเมืองหลวงโดยเป็นคนชนบทนี่ก็ไม่เข้าใจปัญหาเมืองหลวง
ครับ
การที่เข้ามาโดยมือเปล่าหรือว่าต่อมาก็อาจจะมีอาวุธบ้างนิดหน่อยอะไร มันไปสู้กับอาวุธหนักที่เขามีอยู่เนี่ยมันไม่มีทางที่จะสู้ได้
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นบทเรียนบทเรียนที่ คิดว่ายังจะต้องใช้เวลา
ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งว่าต่อไปแต่ว่าพูดถึงว่าสรุปแล้ว ว่าจะจบไหมจะราบคาบไหมว่าฝ่ายที่ถืออำนาจเนี่ยผมคิดว่าไม่จบ
อืม ไม่จบนะฮะ
ครับ
จะจะนานยาวนานแค่ไหนไม่มีใครตอบได้เหมือนกันใช่ไหม
ก็ครับตอบตอบไม่ได้การรวมตัวการอะไรเพราะว่ามันก็มีอันหนึ่งเนี่ยถ้าพูดถึงโครงสร้าง
ครับครับ อืม
ถ้าเข้าไปแตะถึงโครงสร้างเนี่ยหมายถึงอะไร
อืม
หมายถึงถ้าโครงสร้างส่วนหนึ่งเสียเนี่ยมีโครงสร้างข้างบนอะไรที่เสียไปบ้าง
อาจารย์คำสิงห์มองถึงการต่อสู้ของชนชั้นล่างที่เริ่มตื่นตัวมากขึ้นในสังคมไทยตอนนี้อย่างไรครับ
เป็นอย่างนี้นะครับคือ หลายปีมาแล้วนะครับมีคำหนึ่งที่พูดขึ้นมาคนคนแสลงใจ
อืม
คือความเหลื่อมล้ำทางสังคมเราช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนอะไรทำนองนี้ความจริงมันมีช่องว่างหลายอย่างแต่เราเอาเฉพาะความช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเป็นภาพที่ปรากฏชัดเจนนะครับ
ครับ
ผมเองเคยพูด ตลอดมานะถ้าสังเกตนะครับผมยืนยันตลอดมาว่าประเทศไทยนั้นนะ โดยภูมิศาสตร์เป็นประเทศที่ อุดมสมบูรณ์นะดินดีน้ำดีฝนดีฤดูกาลก็ดี คนทำไมจึงยากจน
อืม
มากมายกับคนที่รวยก็ทำไมรวยมากมายเหลือเชื่อนะครับ สำหรับช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนนี้ มันขึ้นอยู่ ต้องมีอะไรเป็นตัวกำหนด
อืม
ดูไปแล้วก็น่าจะเป็นการบริหารจัดการของผู้มีอำนาจนะครับคุณได้จัดการสิ่งเหล่านี้ดีแล้วหรือ
ครับ ครับ อืม
ทั้งๆที่สถานะ ของประเทศอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ทำไมคนจนมันถึงจนอย่างเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็คนรวยก็เห็นอย่างชัดเจนปัญหาเหล่านี้พอพูดถึงหามองหาวิธีว่าเราควรจะเยียวยาหรือจะทำอย่างไร
ครับ
สิ่งเหล่านี้จึงจะนำมาซึ่ง ความมั่นคง
อืม
สิ่งที่เราอยากมีได้นี่พอแตะเข้าไปก็เต็มไปด้วยข้อหาสารพัดนะครับเป็นเรื่อง
ครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีกี่เดือนที่แล้วมานี่เราจะได้เห็น สิ่งหนึ่งคือการรับรู้ของประชาชนในปัญหาที่เป็นอยู่ที่ดำรงอยู่ว่าทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
ความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ทั้งหลายทั้งปวงที่เราพูดมานี้จริงๆแล้ว มันมีที่มาเขาจะพูดหรือไม่พูดแต่เขาก็เริ่มคนเริ่มเห็นแล้วนี่เป็นสัญญาณหนึ่งนะและก็สิ่งเหล่านี้นะน่าจะ
ครับ
มากขึ้นมากขึ้นการรับรู้ในปัญหานี้
อ่าฮะ ครับครับ อาจารย์ปรีชาครับเรื่องของ ในอดีตเนี่ยใครก็ตามหรือประชาชนถ้าหากว่าต่อสู้กับรัฐเนี่ยก็จะถูกมองจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะครับและณวันนี้เนี่ยก็มีข้อกล่าวหาลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่าถ้ามาต่อสู้และคัดค้านหรือว่าต่อต้านรัฐเนี่ยก็กำลังถูกมองหรือถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้าย คิดว่าประวัติศาสตร์วงล้อประวัติศาสตร์ของไทยมันกำลังจะย้อนกลับไปเหมือนอดีตไหมครับระหว่างคนที่ ถูกกดขี่สู้กับอำนาจรัฐแล้วก็กลายมาเป็นผู้ถูกกล่าวหา
คือมันเป็นมันมีผมผมคิดว่า มันเป็นกระบวนการในการสร้างปีศาจร้ายทางการเมือง
อืม
นะครับของของรัฐที่กุม สื่อสารทั้งหลาย
ครับ
คือถ้าอดีตเนี่ยนะฮะกรณีกรณีท่านอาจารย์ปรีดีหรือกรณีหกตุลาคมเนี่ยผมคิดว่าหกตุลาหนึ่งเก้าเนี่ยนะก็คือคอมมิวนิสต์ด้วยกับกรณีหมิ่นสถาบัน
ครับ
เบื้องสูง
อืม
นี้ตอนตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะระยะของความขัดแย้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังคงโอเคไม่ใช้คำว่าคอมมิวนิสต์เพราะว่าสงครามเย็นมันจบไปแล้วความขัดแย้งพวกนั้นเนี่ยก็ปลุกกระแส
ครับ ผู้ก่อการร้ายแต่หมิ่นสถาบันก็ยังอยู่นะฮะ
ก่อการร้ายขณะเดียวกันก็ยังยังยังมีเรื่องสถาบันเข้ามาด้วยนะฮะเพราะ
ครับ อืม
ผมคิดว่าหมัดน็อกหลายๆครั้งในทางการเมืองเนี่ยนะครับสมัยท่านอาจารย์ปรีดีกรณีหกตุลาคมหนึ่งเก้าเนี่ยหมัดหมัดเด็ดที่จะปลุกกระแส คนจำนวนหนึ่งที่ไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เกลียดชังฝ่ายที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐก็คือเรื่องของหมิ่นสถาบันเบื้องบน
อืม
กรณีนี้ก็ก็เหมือนกันนะฮะก็มีความพยายามเพียงแต่ว่า
ครับ
ข้อมูลข่าวสารมันมันมันหลากหลายมากช่องทางในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนี่คือกระบวนการที่ที่รัฐเนี่ยพยายามที่จะ